พอดีบ้านทางนี้ก็ได้ยิน เสียงดังก็เลยวิ่งออกมาดูก็พอดีก็เอารถไปก็วิ่งไป พาหมู่บ้านไปที่นี่ครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าวันเกิดเหตุได้เห็นคนร้ายเป็นชายขับรถกระบะมากันประมาณสี่คนโดยใช้วิธีตัดฐานขององค์พระและยกขึ้นรถก่อนจะนำไปชำแหละในป่าล้างใกล้กับภูเขา
ผมก็ไปดูเพลงโคราชกลับมาก็สี่ทุ่มยังอยู่ ทีนี้ก็ไปนอนอยู่บ้านมันนอนไม่หลับเพลงโคราชเขาเล่นก็นอนฟังเพลงโคราช จนเพลงโคราชเลิก ทีนี้ก็ได้ยินเสียงตุ๊บมันดังสนั่นหวั่นไหวผมก็เอ๊ะรถใครมันมาชนคอสะพานดึกดื่นจนป่านนี้ก็เลยลงออกชะเง้อมาดูมาดูก็เห็นรถมันจอดตรงนี้ มันก็ ระยะไม่ถึงนาทีจากที่ว่ามันดังแล้วมันก็ออกตัวไปเลยถ้ามันดังจากตรงนี้ผมต้องแลเห็นคนยก คือมันระยะแค่ล้มแล้วมันก็ออกตัวไปเลย
พระศิวลีที่ถูกขโมยไปถือเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ชาวบ้านนับถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านและเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในสี่หมู่บ้านของตำบลลางยากกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือนซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ได้มีการประดิษฐานมามากกว่า สิบสาม ปีแล้ว
ไม่สบายใจนะครับ เพราะว่ามัน ท่านเนี่ยเหมือนกับว่าเป็น ดวงจิตดวงใจของคนอย่างราก เพราะว่าใครผ่านไปผ่านมาจะเคารพนับถือ จะกราบไหว้ เพราะการกระทำอย่างนี้ผมคิดว่าเหมือนการที่ว่า ทำลายจิตใจของพี่น้องประชาชน ชาวตำบลยางรากทั้งหมด
คนอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองก็อยากมาขอก็กินก็มาจี จะไปเบียดเบียนท่านเลย ท่านเป็นแค่ทองเหลืองท่านเป็นแค่เป็นปูน ท่านก็อยู่เฉยๆท่านก็ไม่ได้พูดจะอยากคนเป็นมันอดมันอยากก็มาขอกันกินสิเข้าวัดก็เยอะแยะไปพระก็บิณฑบาตมาไว้เต็มวัด ก็มาขอท่านกินก็ได้ เงินทองไม่มีก็งานก่อสร้างก็เยอะ เขาจ้างงานเราทำถมไป น่าเสียใจไหมเกิดเป็นคนมีอวัยวะครบสามสิบสองก็เขาทำมาหากินกันไม่ใช่มาลักกินกัน
ท่านผู้ชมครับขณะนี้ทางชาวบ้านตำบลยางล่าครับได้มีการถอดฐานของพระศิวลีที่ถูกคนร้ายใจบาปครับมีการขโมยองค์พระไปและตอนนี้ครับอีกไม่นานทางชาวบ้านจะมีการนำองค์พระพุทธรูปศิวลีองค์ใหม่ครับมาติดตั้งตรงบริเวณเดิมที่ถูกคนร้ายขโมยไปครับ โดยชาวบ้านจะมีการจัดสวนบริเวณใกล้เคียงให้ดูสวยงามขึ้นและจะมีการติดตั้งไฟส่องสว่างเพิ่มมากขึ้นพร้อมกันนั้นองค์พระที่จะประดิษฐานขึ้นมาใหม่จะใช้เหล็กและปูนแทนการใช้ทองเหลืองเพราะเกรงว่าจะมีคนร้ายเข้ามาก่อเหตุลักษณะนี้อีกด้านฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า คนร้ายน่าจะเป็นพระลูกวัดที่เคยบวชเรียนแต่ถูกจับสึกเพราะมีส่วนพัวพันยาเสพติดและได้หวนกลับมาพร้อมเพื่อนอีกสี่คนก่อเหตุในครั้งนี้ตอนนี้คนร้ายน่าจะยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีสังคมเพชรศรีกองถ่ายภาพวรพันธ์สุขแก้วรายงานครับ
จริงๆแล้วช่วยกันสาปแช่งคงไม่พอครับชาวบ้านบอกว่าอย่าได้ผุดได้เกิดเลยจริงๆแล้วทางตำรวจเนี่ยควรจะไปติดตามแก๊งคนร้ายรายนี้ครับมาให้ได้โดยเร็วที่สุดเพราะว่าตรงนี้ครับชาวบ้าน ใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมากว่าเป็นสิบสิบปีนะครับ แล้วก็ชาวบ้านยังฝากบอกว่าถ้าเกิดว่าโจรใจบาปรายนี้ครับอดอยากก็ขอข้าวพระกินได้ไม่จำเป็นต้องมาตัดพระพุทธรูปไปขนาดนั้นนะครับ พระศิวลีองค์นี้ครับสูงประมาณหนึ่งเมตร แปดสิบเซนนะฮะปรากฏว่าคนร้ายก็เข้ามาในกลางดึกแล้วก็หลังจากนั้นก็ตัดไปเหลือแต่พระบาทครับที่ติดอยู่กับฐานเอาไว้ ก็ คนร้ายวางยาเบื่อสุนัขครับหลังจากนั้นก็ใช้ความมืด แค่ว่าตัดตรงบริเวณขาล้มตูมไปไม่ถึงนาทีครับชาวบ้านก็บอกว่านึกว่ารถชนสะพานแต่ที่ไหนได้คนร้ายล้มพระศิวลีลงไปแล้วหลังจากนั้นก็ยกขึ้นไปครับ คือไม่ได้เอาไปบูชาไม่ได้เอาไปอะไรแน่นอนเอาทองเหลืองไปขายครับเพราะว่าพระศิวลีองค์นี้ทำด้วยทองเหลือง หลังจากนั้นชาวบ้านก็พยายามที่จะสาปแช่งอย่างเดียวนะทั้งครูทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ไม่พอใจอย่างแรงครับตำรวจครับต้องแก้ไขแล้วครับที่จังหวัดลพบุรีต้องเร่งติดตามคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ ไปอีกเรื่องหนึ่งครับไปที่ตำรวจภูธรภาคสองโฆษกกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองครับพันตำรวจยิ่งยศเทพจำนงครับ มีวิวัฒนาการสมัยใหม่ครับผมว่านักข่าวนี่คือหนักใจแล้วสิคือตั้งแต่นี้ไปเนี่ยตำรวจอาจจะไม่ต้องนั่งแถลงข่าวแล้วครับเพียงแต่ว่าตำรวจอาจจะถ่ายคลิปวิดีโอมาให้เรียบร้อยแล้วส่งให้ครับ มี การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่การสร้าง network สมัยใหม่ เพื่อที่จะให้ประชาชนติดตามผลงานของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง และสำคัญอีกอย่างหนึ่งคืออยากให้ประชาชนนะครับเข้าถึงตำรวจมากขึ้นโดยใช้ โซเชียลมีเดีย เข้าหาตำรวจครับพูดง่ายไม่แน่ใจว่าจะเข้าถึงขนาดไหนอ่ะลองไปติดตามดูครับคุณอิทธิพลเอี่ยมเชยจะมีรายงานเรื่องนี้มาฝากครับ
วันนี้ทางทีมข่าวได้สัมภาษณ์พันตำรวจเอกยิ่งยศเทพจำนงโฆษกตำรวจภูธรภาคสองเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านช่องระวังภัยในการป้องกันภัยให้กับประชาชนในท้องที่เพื่อสะดวกแก่การช่วยเหลือและแนะนำวิธีการป้องกันภัยต่างๆให้กับประชาชนเพื่อตอบสนองในการรับระบบประชาคมอาเซียนที่จะมาถึงในไม่ช้า
ผมคิดว่าอีกไม่กี่ปีหน้าคำว่าสมาร์ทโฟนคำว่าแท็บเล็ตมันคงจะกลายเป็นของใกล้ตัวของของคนเกือบทุกชนชั้นแล้วนะครับแล้วเลยคิดว่าเราจะเครื่องมือพวกนี้สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือไม่ก็อย่างน้อยสุดคือคอมพิวเตอร์นะฮะ แล้วเอาเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลเน็ตเวิร์กโซเชียลมีเดีย
ครับ
มาใช้ในการ ขยายเครือข่ายการสื่อสารไปยังพี่น้องสื่อมวลชน
ครับ
แล้วก็ให้พี่น้องสื่อมวลชนนะนำไปขยายความไปสู่มวลชนต่อไป
ครับ
ผมคิดว่าไอ้เรื่องอย่างเนี้ยมันเป็นเรื่องการใช้เครื่องมือสื่อสารการใช้เทคโนโลยีการใช้โซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับตรงนี้ก็เลยกลายเป็น วิธีคิดในการทำงานแนวใหม่ของเราว่า ทำยังไงเราจะบอกแจ้งข้อมูลข่าวสาร ทำยังไงเราจะประชาสัมพันธ์งานของเราไปสู่มวลชนได้กว้างขวางที่สุด
ครับ
คนเข้ามาในพื้นที่แล้วเนี่ยเขา โหลดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้มาใช้เนี่ยอย่างหนึ่งที่เขาจะได้รับก็คือ การแจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับเราสามารถแจ้งข้อมูลข่าวสารเตือนภัยได้ เราสามารถแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับประชาชนที่เข้ามาได้ว่าเขากำลังอยู่ในพื้นที่นี้ ข่าวสารเรื่องอาชญากรรมอะไรที่เขาต้องระวังข่าวสารอะไรที่ตำรวจ ทำงานแล้วแล้วเกิดผลกับประชาชน ในขณะเดียวกันเนี่ย การแจ้งข่าวจากผู้ใช้แอปพลิเคชันเพื่อขอความช่วยเหลือตำรวจเช่นเวลาเขามีเหตุร้ายมีภัยอะไรเกิดขึ้นในขณะที่เขาใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยเขาก็สามารถแจ้งมาได้ผ่านนะทางแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมันก็จะอาจจะมีการกำหนดจุดละติจูดลองจิจูดจากเทคโนโลยีที่เรียกว่า location base นะครับซึ่งอยู่ในแอปพลิเคชันตัวนี้ว่าเขากำลังเกิดเหตุที่ พิกัดไหนนะครับแล้วถ้าเกิดสามารถมีสติดีสามารถถ่ายรูปมาได้ถ่ายเป็นคลิปส่งมาได้ด้วยเนี่ยตรงนี้ก็จะถูกส่งมาที่ ศูนย์รวมข่าวศูนย์รวมข้อมูลของเราหรืออาจจะส่งไปตามเครือข่ายหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนเช่นโรงพยาบาลหรือพวกมูลนิธิต่างๆเนี่ยก็จะได้มาถึงที่เกิดเหตุได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องการให้เครื่องมือ กับประชาชนในการมาใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยได้อย่างมั่นใจได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นเพราะว่าลำพังกำลังตำรวจเองเนี่ยคงมีไม่พอที่จะเอามาดูแลประชาชนแบบตัวต่อตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีแอปพลิเคชันตัวนี้มันก็เหมือนกับมีเจ้าหน้าที่ติดตัวตลอดเวลาครับ ครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบของรายการที่เราออกทาง ช่อง ทีวีแล้วก็ทางทางวิทยุนะครับก็ เราก็ได้ร่วมมือกับช่องระวังภัยในการมาให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะครับทางวิทยุแล้วก็อาจจะมีรายการวิทยุของตัวเองนะครับ ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราทำ ทำง่ายๆจากเครื่องมือสื่อสารเนี่ยเคลื่อนที่ทั้งหลายนะครับทั้งทั้งโทรศัพท์มือถือทั้งแท็บเล็ตนะครับคิดว่าอุปกรณ์เคลื่อนที่ทั้งหมดเนี่ย มันเวลานี้มันง่ายต่อการผลิตรายการเองนะครับก็เข้าคอนเซปต์ของทางทาง Nation Group นะคือการเป็นนักข่าวพลเมืองตำรวจเอง เอ่อ ต้องต้องต้องทำที่เป็นนักข่าวพลเมืองด้วยเหมือนกันในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบแอปพลิเคชันนะครับที่ที่เราคิดว่าเป็นเป้าหมายของเรานะครับ แล้วก็นี่คือ motto ในงานในการทำงานของพวกเราคือสุจริตชนต้องอยู่เย็นเป็นสุขโจรผู้ร้ายต้องอยู่ร้อนนอนทุกข์นะครับ ก็ให้ข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมผมเข้ามาที่นี่ได้นะครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้คือการพัฒนาของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคสองเพื่อให้ประชาชนสะดวกสบายในการสื่อสารกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรวมไปถึงชาวต่างชาติที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยจะได้มีความมั่นใจในการท่องเที่ยวรวมไปถึงการป้องกันภัยในรูปแบบต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคสองผ่านทางแอปพลิเคชันทั้งนี้ทางทีมข่าวระวังภัยได้ร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคสองเพื่อเป็นอีกหนทางหนึ่งในการประสานงานต่างๆให้กับประชาชนอิทธิพลเอี่ยมเชยรายงาน
ครับ ทันสมัยจริงๆครับโซเชียลมีเดียครับทางตำรวจเองนั้นดูเหมือนว่าจะทำงานยิ่งกว่านักข่าวไปซะแล้วครับเนื่องจากว่าการแถลงข่าวภาพท้ายๆเนี่ยจริงๆแล้วทางโฆษก ของตำรวจภูธรภาคสองครับพันตำรวจเอกยิ่งยศเทพจำนงเนี่ย ท่านถึงขนาดขั้นว่าจัดรายการเองเลยนะครับจัดรายการโทรทัศน์จัดรายการวิทยุ และก็นำภาพต่างๆมาประกอบร้อยกันเหมือนกับเรียบเรียงเป็นข่าวเลยทีเดียวนะครับ คือลักษณะของการทำงานตรงนี้นะครับถ้าเกิดทำกันดีๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วนักข่าวอาชญากรรมเนี่ยน่ากลัวครับเพราะว่า ดีไม่ดีอาจจะต้องไปลอกข่าวจากทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับ ก็ดีครับที่นำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้จะได้ทันโจรสักทีโดยเฉพาะเรื่องของอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับชาวต่างชาติ ตำรวจภูธรภาคสองเนี่ยต้องรับภาระมากทีเดียวนะครับเนื่องจากว่ามีแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะพัทยาระยองต่างๆเนี่ยนะครับก็นักท่องเที่ยวเยอะครับถ้าหากว่ามีการป้องกันภัยชนิดที่ว่าตามหลังโจรแล้วน่ากลัวครับ แต่ถ้าเกิดการพัฒนาอย่างนี้ครับพันเอกยิ่งยศเทพจำนงเนี่ยลักษณะของการทำเช่นนี้แล้วผมเชื่อว่าอาจจะก้าวไปไกลกว่าโจรนิดนึงนะครับนับว่าดีทีเดียวนะฮะที่ไปดักหน้าโจรเอาไว้ไม่ให้โจรกลุ่มนี้เข้าไปก่ออาชญากรรมที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือนักท่องเที่ยวด้วยกัน ตามไม่ทันนะครับตำรวจน่าชื่นชมครับถ้าทำได้ตามโครงการนี้ครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามีอีกหลากหลายประเด็นด้วยกันนะครับที่จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกันครับ